สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมสปีทีวีนะครับผมและวันนี้ก็อยู่กับเกม Team Fortress สองนะครับผมแล้วก็วันนี้ วันนี้ก็มาอยู่ในแบบ Deathrun นะวันนี้ก็อาจจะหน้าตาการเล่น Team Fortress ของผมอาจจะแปลกไปนิดนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไปเลยเฮ้ย Deathrun เดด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  Deathrun โอ้ย เอ้ยแม่งเขาไม่ให้ไปทางนี้แม่งเราต้องรีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งตกใจหมดเลย อ่าแล้วทุกคนนะครับทำนะครับขอเสียงให้เสียงหน่อยครับเออ ตอนนี้ก็เซิร์ฟนี้ก็มีคนไทยนะครับอ่า เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวครับตอนนี้ถ้าเกิดตายเดี๋ยวเราจะเป็นคนพากกันประกาศกันเองดีกว่าไหมแล้วทำไมเอฟวีคนนี้ทำไมเอฟวีตัวนี้มวยหัวมันใหญ่จังเลย โอ้ย โดนตั้งแต่เริ่มเลย ไป เอาให้รอดครับไปรอดครับตอนนี้เราจะมาดูกันครับว่าใครจะรอดตอนนี้เราอยู่ที่เราจะไปที่คน คนลี ลีอะไรนะรีวอรีวอเลเปอร์อะไรไม่รู้ออกเสียงพี่ก็ขอโทษนะครับตอนนี้ผมกำลังดูอยู่นะครับเออ มากันครับเขาจะรอดกันจากสว่านนี่ไหมอ้าไม่รอดครับ เออ อ่าตอนนี้มาดูคุณเฮฟวี่หัวยักษ์กันบ้างครับว่าจะกระโดดไปรอดไหม ปังชมใช่ไหมครับไม่ต้องไม่ต้องเป่านะครับว่าตบ โอ้โหจะรอดไหม จะรอดไหม จะรอดไหมไปดูกันครับ เออแล้วผมลืมบอกไปเลยว่ามันอยู่กับวันนี้ก็อยู่กับน้องผมนะ เออ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เออแล้วก็อยู่น้องผมเนี่ยเอเชียเดทแล้วใช่ไหมเนี่ย เดทแล้วใช่ไหมเอเชีย
เละแล้วที่จริงเขานึกว่า ไม่รู้ว่าจะมีอะไร มาด้านหลังโดนเต็มเต็ม
เสียคุยกับพี่หน่อย
ทำไม
ไม่อยากออกรายการเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้วครับตอนนี้น้องผมไม่อยากพูด มาดูกันครับเฮฟวี่หัวยักษ์จะรอดกันไหม เฮฟวี่ครับเฮฟวี่ เฮฟวี่จะรอดไหมเสียงของน้องผมอาจจะไม่เข้าไมค์นะครับเพราะว่า แม่งปรับแม่งสะเบาเลย เสียงเกมอาจจะไม่เข้ามานะเพราะเนื่องจากว่าผมเดี๋ยวผมว่าจะไปโหลดโปรแกรมมาใหม่อีกรอบนึงเนี่ย ผม channel Speed ที วี ครับ ใครอยากให้ผมกด subscribe ก็ไปกด subscribe ผมได้ แล้วก็กดรับสมัครข้อมูลผมไปด้วยนะ จะได้ จะได้กดให้ทันนะ พอดีว่ามันมีคนขอผมไปกด subscribe มันมีคนกด subscribe แล้วมัน แล้วไม่ได้กดรับสมัครข้อมูลผมไง มันก็เลยผมก็เลยเข้าไปกดได้ไม่หมดไง ไปเลยครับเพบี้หัวยักษ์จะรอดไหม งั้นเราเปลี่ยนไปดูคุณสเกลบ้างอ่าสเกลตอนนี้ สเกลไปสองตัวเป็นสเกลลอสบีมนั่นเอง โอ้แม่งสเกลตัวข้างหลังนี่เล่นกีตาร์ครับ มาครับ เออ ตอนนี้ผมเล่น จี ที เอ วี แล้วภาค ไอ วี แม่งไม่เล่นแล้ว ไอ วี แม่งขี้เกียจเล่นครับเบื่อ เออ ตอนนี้ผม เอ้ย ดูกันดูกันดูกันว่าเฮฟวี่ยักษ์จะทำอะไร เออ โอ้ กระโดดครับ เดี๋ยวเขาครับเฮฟวี่ตูดยักษ์ลืมไปแล้ว เฮฟวี่ตูดยักษ์กับสเกลว่าจะรอดไหม สเกลหายไปไหนตัวหนึ่ง เดทไปแล้วใช่ไหม อ๋อ <laughs> ตายนานแล้ว อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย งั้นเราดูนี่เฮฟวี่ยักษ์มั่งครับ เฮฟวี่ยักษ์กำลังทำอะไร อ่า ตอนนี้รอดออกจากเขตโรงงานได้แล้ว จะ คือ คือช่วยพูดทีละคนนะครับพอดีว่าเสียงมันไม่ค่อยได้ยินนะครับ อะไรเหรอครับ เฮ้ยใคร เฮ้ยใครขับรถมา เอาแม่งไปละ เฮ้ยแม่งขับได้ด้วย ขับได้เปล่า มาดูกัน ขับไม่ได้ มีแต่ดิมฟ้าขับได้ อ๋อ ไปเลย ระวังนะครับ ระวังข้างหน้าอาจจะมีกับดักอยู่ก็ได้ สปาย อ้าว สปาย ครับ คือช่วยพูดกันทีละ คือพูดกันทีละคนนะครับ พอดีว่าผมฟังไม่ค่อยได้ยินนะอ่า ครับ ของเดือนครับ แม่งไม่มีเงินซื้อครับ แม่งบ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้เซเว่นด้วยครับ แม่งโอ้โห
อยู่ดีมาก็ไม่อยู่
แม่ง เออ พอดีว่าผมก็เป็นคนปากมากแบบนี้แหละตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่เลยครับเนี่ยตอนเนี้ยปกติเฟรมเฟรมในเกมจะได้เยอะกว่านี้นะเนี่ยเออ แต่ เออใครอยากอัดเกมกับผมนี่เดี๋ยวบอกได้นะครับจะจะเป็น Minecraft หรือที่ เฮ้ย เออเอออยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ เดี๋ยวออกนะครับแต่แต่เสียงมันอาจจะไม่เข้าโปรแกรมอัดนะครับก็ต้องขอโทษด้วยอ้าวเดทคนแรกเลย เดท ไปเลยคนแรกอ่ะ โอ้มันจะกดวีพูดแม่งเดทเลย เฮ้ยระวังครับระวัง เรามาดูกันนะครับตอนนี้ตอนนี้เหลือเหลือรอดอยู่สามเหลือรอดกี่คนเจ็ดคนนะครับ รอดเจ็ดคนนะครับ เออ อะไรเหรอครับ เออเดี๋ยวครับพอดีว่า stream ผมมันเป็นเลเวลศูนย์นะมันก็เลยยัง add add เพื่อนไม่ได้ครับ คือ add Garena ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปคอมเมนต์ที่ช่องผมว่า Garena ไอ ดีอะไรเออเดี๋ยวผมไปตอบให้ โอเคนะเดี๋ยวไปตอบเดี๋ยวไปเขียนด้วยนะผมจะได้ไปตอบให้ว่า Garena อะไร พวกคุณมี Garena ไหมครับเนี่ย อ๋อโอเคครับ เออเดี๋ยวนะครับตอนนี้เราต้องดูกันนะครับว่ามีใครจะรอดไหม อ่า เออไม่อะครับเสียพูดหน่อยพูดหน่อยเสีย โอเค เอ้ย เอ้ยดู spy กันบ้างครับอ้าวคนนี้กำลังพูดกันพอดีเลยเออตอนนี้ว่าจะรอดกันไหมอ้าวเกือบไม่รอดครับอ่าเรามาจะดูกันว่าเล่นด่านนี้จะรอดหรือไม่ เออ หนึ่งสองสามรอดฮ่า เออไปเลยครับ spy พังประตูท่อแล้วครับแล้วก็กำลังมุดเข้าไปในท่อ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบขึ้นนะรีบขึ้นนะตอนนี้ เออเดี๋ยวนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งกินไก่ครับตอนนี้ ตอนนี้เลือดอยู่ประมาณสองคนครับ ครับ เออกาลีน่าเดี๋ยวไป add ผมนะ คุณเล่นกาลีน่ากันมาครับมีใช่ไหมครับเดี๋ยวไปคอมเมนต์นะครับ ดูหน้าเกมมิ่ง เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับตอนนี้กำลังอัดอยู่ตอนนี้ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอประมาณสักสิบนาทีครับแล้วก็จะจบเวลาของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเออ เฮ้ย ผมจะบอกว่าเซิร์ฟนี้มันมีเสียงเพลงอะเออแม่งฟังไม่ได้ยินเลย เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กลัวตัวกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์มากเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย เพโว้ย ไพ ข้าพเจ้าเป็นไพโลมั่งดีกว่า ด่านนี้ก็บอกว่าเขาปรับความเร็วทุกตัวให้เท่ากันแล้วก็ให้ความสามารถเท่ากัน นะตอนนี้ sniper แม่งก็ตัวใหญ่อีก ไฟวิ่งเลย เร็วครับรีบวิ่งครับเฮ้ยเฮ้ยระวังครับ เฮ้ยช่วยผมด้วยผมลุกไปไม่ได้ เฮ้ยช่วยด้วยผมตก เฮ้ยใครก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูจะไปยังไงไอ้ไอ้ลูกหลอดสวยไอ้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูกดำๆนี่มาหากูได้ไหมกูจะตาย โอ้แม่งไม่มาอีก อ้าว โอ้ใครก็ได้ช่วยข้าดิ ไม่รอดเนี่ยโว้ย เดทรันเดททูเดททีเดทโฟเดทไฟ เดทซิก ใครก็ได้ช่วยดีข้าข้าอยู่ตัวคนเดียวเออ โอ้ย เออช่วยด้วยข้าพเจ้าตกอยู่ตรงหลุม ได้ยินนะครับ ตอนนี้ผมไม่ผมรอดอยู่นะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ผมตกอยู่ที่ไหนไม่ตกหลุมตรงเริ่มจุดเริ่มเริ่มต้นเลยเนี่ยเออ ง่ายๆผมเป็นคนกากเด็ดรันครับ เดี๋ยวน้องผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บ แล้วจะบอกเรื่องนี้ทำไมวะ โอ้ย โอ้ยทีมบูช่วยมากดกับดักตรงเริ่มต้นให้หน่อยดิมันไม่มาเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปฝั่งอื่นก่อน โอ้ย ดูมันยังไงกันดิเซิร์ฟดี ใจร้ายกับข้าพเจ้ามาก ตอนนี้ขอประกาศข่าวดีนะครับประกาศข่าวดีนะครับเดี๋ยวอีกหกนาทีเซิร์ฟจะ ไปเปลี่ยนแล้วนะครับมาเปลี่ยน map เวลาของเซิร์ฟนะครับ เมเด็ดมาแน่เมเด็ด เมเด็ดมาแน่เมเด็ด เอ้ย อ้าววันนี้เมดิต เออเมดิตมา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 ต่อตัวกันหน่อยเมดิตมาต่อตัวกันหน่อยมาต่อต่อตัว มามามาต่อตัว อันนี้นายยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วก็ทำแบบนี้ ยืนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้น โอ้ย เปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย ดูใครก็ได้ช่วยข้าดิ เริ่มจะไม่ฟังใครแล้วเนี่ย แม่งไม่รอดดีสิสองคนเนี่ยที่รอด สามคนที่รอด ช่วยด้วย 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 มึงอีกแล้วเหรอ เอ้ย หวัดดีมาให้ตีหน่อย โอ้ย โอ้ยจะขึ้นยังไงเนี่ยจะจะกระโดดขึ้นก็ไม่ได้ ตายไม่ได้ คือ คือมีใครที่รอดไปถึงฝั่งนู้นบ้างไหมครับ รอดจะไปถึงจุด จุดชนะครับ อยู่กับเมดิตคนเดียวนี่รู้สึกมันเหงาซะเหลือเกินเออ เมดิตบอกเราหน่อยว่า นายไปเอาเอากับใครมา โอ้ย เสียงในเกมอาจจะไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเพราะเนื่องจากว่ามีปัญหาทางโปรแกรมเดี๋ยวผมจะได้เข้าไปแก้ให้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่เอ้าโอ้โหเกือบไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันกระโดดได้สอง step เหมือนสเกลเลย เมดิตมาก็ได้ เมดิต follow me อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหวต map โหวต map แล้วเอา เออ เออเกิดใครอยากให้ผม subscribe ให้เดี๋ยวไปกด subscribe ผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ช่องผมได้เลยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์แล้วถ้าเกิดอยากถ้าเกิดไม่ได้คอมเมนต์นี่ก็ให้กดสมัครแล้ว เราสมัครข้อมูลของคลิปผมเวลาผมลงวิดีโออะไร อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the What the เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว ครับ ครับ เออเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอัด อัดเสร็จเดี๋ยวผมไปนะครับเออ ระวัง ครับครับ ทีมทีมและทีมชนะเอ้ย เย่ต่อไปเราจะหยุดพูดกันก่อนเราจะต้อง เราจะต้องหยุดพูดก่อนเราต่อไป เฮ้ยหลบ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 อย่าเข้าไปตรงนั้นอย่าไปตรงกลางเดี๋ยวตาย อย่าไปตรงกลางเดี๋ยวเดท อย่าไปตรงกลางเดี๋ยวเดทหลบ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 จากตรงกลางเดี๋ยวเดท เฮ้ยแม่งอยู่ดีนี่แม่งชนะเลย ผมเปลี่ยนไปสเกลแล้วเออ ระวังครับระวังตอนนี้ทีมบูเริ่มเอาจริงกับเรา เกือบแล้วไง What the hell โอ้ยรอดนะเว้ยไปละ เฮ้ยคือทุกคนรีบรีบมารีบมารีบมา รีบมาเอาไอ้สเกลวันนี้เฮ้ยไปแล้ววันนี้เรามาเจอกันแล้ว เออนี่เป็นเซิร์ฟฝรั่งแน่นอนนะโอ้โหมันเข้ามากันเยอะเลย เมื่อไรมันจะถึงชั้นสูงสุดเนี่ย ขอส่งตัวแทนมาก่อนครับ เฮ้ยแม่งไปเลย เฮ้ย โอ้ยรอดเลย โอ้ยแม่งไม่รอด ตอนนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเรามาดูสเกลกันบ้างดีกว่าครับ เออตอนนี้เครื่องผมอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าสิบกว่าเฟรมนะครับเออไม่ใช่ดิไม่ถึงห้าสิบหกสิบกว่าเฟรมประมาณสี่สิบสามสิบนะครับเออถ้าเกิดตอนอัดเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ได้หยุด โอ้ โอ้ my god เฮฟมันจะหน้าใหญ่ไปถึงไหน เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ เฮ้ยนั่นมันอะไรอะเงาอะไรอะ เฮ้ยอย่ามัวแต่กินเหล้าสิรีบไปรีบไปแล้วอย่ามัวแต่กินเหล้า
ดูดีเหมือนเธอเลย อ่า
มันฉลาดกันจริงๆ
ทุกคน part แรกก็ให้ทุกคนก่อน ก็ happy เหมือนกันนะเนี่ย
ระวังระวังระวังเตรียมตัวไปข้างนี้เออเริ่มลบไปแล้วก็ลงบันไดเออ
จูดี้อ๋อ
ไปเลย ไปเลยเออ
ไม่เป็นไร
go go ครับ go go ไปแล้ว go go สเกลเลยไป
มีใครย้ายมาใหม่นะ มีเจ้าของฟาร์มมา ก็แถวนี้ก็คงจะเป็น
ต่อยตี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 
ค่ะ คนแปลกหน้าผมชื่อวินเซนต์ครับ น่ารัก คุณแม่บอกว่าถ้าคุยกับคนแปลกหน้าแต่กับคุณน่าจะไม่เป็นไรนะ น่ารักวินเซนต์ เฮ้ยชอบต่อมากเลยอะโอ้น้ำตาจะไหล
ระวังนะครับข้างหน้าจะมีรถจะมีรถเข้ามาพุ่งมาชนนะครับ
ไม่รู้คุณใส่มาอะไรบ้าง มันก็
นะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหลังประตูอยู่ข้างหลังครับประตูอยู่ข้างหลังครับประตูอยู่ข้างหลังทางนี้ก็แล้วครับ
คนมีหัวแล้วนะแต่พี่ไม่บอก
ไปครับเออไปเลยครับ
บ้านจะตรงตามที่เดาไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ฮัลโหล อ่าล็อกแฮะ เอาละ
จะรอดไหมเนี่ย
น่าจะดีมาก ห้าสิบกว่านะคะ
เย่แต่
หอยตัวเอาไงดีอะ
เฮ้ยระวังรถนะเว้ย
ทิ้งมันเลยไป ทิ้งไว้ดีไหมอะมันรกอะ
ตีที่ปุ่มตีที่ปุ่มเขียวครับใช่เปล่า
เราไม่รู้
ใช่เปล่า
ได้เลยค่ะ ที่เอาตัวของเก็บไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เป็นทำบุญในอนาคตไง เดี๋ยวดูตรงนี้สิ
ข้างหลังครับ
ค่ะเอาไปก่อนนะ
ไปเลยครับลงไปข้างล่างเลย
คนนี้คนแรกคือยังเข้าไม่ได้ เอาแค่วันที่สองที่สามอย่างเงี้ยเราก็กลับมาจาก การเดินทางหรืออะไรเนี่ยออกเรือ อย่างนี้ปะไม่หรอก
What the fuck Demon Man เฮ้ยทีมเลสชนะ
ใครอะ น่าจะบ้านที่กำลังตีแล้วมีรถด้วย รถใหญ่กว่าบ้านเลยอยู่ดี มานุอ่ะใช่คนที่ย้ายเข้ามาใหม่หรือเปล่าน่ะ จะชื่อมานุและหน้าตาเราคุณของคุณเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปก่อนแล้วนะครับเออแล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะอัดคลิปอะไรบายนะครับเจอกันพรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้ยังไม่เจอดีกว่าเดี๋ยวคิดว่าอัดเมื่อไหร่เดี๋ยวอัดเมื่อนั้นเออ เจอกันข้างหน้าบ๊ายบายครับบาย